สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับน้องวาสนาตอนเช้าๆอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะอาบน้ำแล้วแล้ว ตอนอาบนี่ เอฟ ซี ว่าอาบให้มึงแน่อาบบ่ได้เด้อพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวช่องป้าจ่อยปิ้วพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ยใช่ลูกใส่ อ่าอีแม่จอยยังไม่ทันอาบน้ำอยู่นี่อาบให้ลูกสาวเกินแต่ละมือแต่ละมืออาบให้ลูกสาวเกินมาดู อ่าอ่าคือที่หายมานี่ บ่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 ในห้องค่ะ โอ้อาลูอากินกินเมื่อกี้นี่กินนมเมื่อกี้นี่ยังไม่กินน้ำอ่ะกินน้ำกันกินน้ำกัน หวายคนงามมาที่ไห้ไว้จ้ะ คนงามมาที่ไห้ไว้จ้ะ ตื่นแต่เช้าพี่น้องก็สงสัยอยากนอนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใส่ลูกใส่ ฮะ ฮะ เฮ้ย อากาศร้อนอีกแล้วมันนี่แดดพี่น้องเอ้ยมันนี่เนาะ แดดแจ่มๆเลยมันนี่สองมือแล้วมือนี่กับมือวาน มาแล้ว แดดแบบแจ่มๆเลยบ่ลูกบ่ อืมจับเองวะนะ ฮะ อยากจับเองวะนะ อืม มักกินน้ำเลยพี่น้อง กินนมอิ่มสำใดก็กินคือเก่า มักกินน้ำคือพ่อบุญเลย เฮ้ยใช้ลูกใช้ ใช้ เฮ้ย จ้าอีแม่จ่อยทางนี้ดอกแม่แม่อยู่ทางนี้ ว้า อารมณ์บ่ดีว่ามันนี่บ่ หืม หืม อารมณ์บ่ดีว่าเหมือนเพิ่นมานอนอู่พี่น้องไงเพิ่นหายเมื่อกี้ดิ เอามานอนอู่แล้วใช้เด้อ บ่มากว่ามากว่า เฮ้ย ก้อยเบาๆบ่ดุก้อยเบาๆงนเย็นงนเย็นเหรอ ใช่ ใช่แล้ว เฮ้ยเห็นบ่แดงๆนี่เห็นบ่แดงๆนี่ นี่นี่นี่ แม่จ่อยเอาเสือกพอบูนมาพวดเมียน มอนตีนเพิ่นนี่พี่น้องไงไอ้เพิ่นแนม เออ เอ้ยมาแล้ว เฮ้ย ฮะ ใช่แล้ว ใช่ เอ้ ย ใช่ เอ้ยนอนพายกระเป๋าเงินหนึ่งอ่ะนี่บ่ นอนพายกระเป๋า กระเป๋าที่มันติดกับเสื้ออะไรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าป้าจ่อยให้ลูกพายเนาะ มันติดกับเสื้อ ใช่เด้อ เอ้ย อาบน้ำแล้วแล้วก็มานอนดินอยู่เป๋บ่ลูกบ่ บ่เอ้ย อ้าวคือโชว์พุงน่ะปิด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 โป้นั่นนั่นนั่นเบิ่ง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 ว้ายว้ายจะโชว์พุงเห็นยังอันนั้น เอ้ย โชว์พุงเห็นยังอันนั้น บ่เด้อ ว่าเอ้ย คนน้อยๆก็อยากเซ็กซี่บ่นี่บ่ บ่ เฮ้ย คนน้อยๆก็สิโชว์พุงบ่เฮ้ยบ่ได้บ่ได้ ใหญ่เกิน ใหญ่เกินเหรอเฮ้ย เฮ้ยเพิ่นสบายแล้วอยากให้กอยเบาๆพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เพิ่นบ่ยอมนอนได้ปีนี่ ปีแม่ตู้เพิ่นซื้อให้นี่ นี่ยอมนอนแล้วอ่ะนี่ คักก็ลูกบ่คักบ่เฮ้ย คักเฉยบ่ลูกบ่ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยตอนยังน้อยสนุกขี้ตกใจตอนยังน้อย มันใหญ่มาบัดมากกว่านี่บ่ลูก เฮ้ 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 แต่เพิ่นนอนแล้วก็บ่ได้ก่อยดอกพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นนอนปะซื่อๆเนาะ แต่ก่อยให้เพิ่นดิ้น เฮ้ย ใช่เด้อใช่ นี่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 แดงๆอยู่นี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 ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่แนวแดงๆเห็นบ่แนวแดงๆ เนี่ยมาเนี่ยมา เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาพี่เนี่ยมาพี่ ว้าย เนี่ยมาพี่เนี่ยมาพี่ เฮ้ย เอาละ จึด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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคักบ่คักบ่ ฉันบ่คักแม่จ้อยบ่ก่อยได้นี่ อย่าก่อยได้นี่ อย่าก่อยได้นี่ เฮ้ย เฮ้ย อ่า เฮ้ย หายแล้ว แต่ป้าจ่อยเอามุ้งเพิ่นออกพี่น้องมันฮ้อนเนาะ อันแต่อันครอบอันที่ป้าจ่อยครอบมันบางเมี่ยนเพิ่นนอนอยู่นี่ก็ยังฮ้อนเลยพี่น้องเลย ครอบอะไรเพิ่นตื่นมานั่นอีเนาะ บ่มักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ายุกลุกลงล่างพี่น้องเลยเพิ่นมักแบบ โล่งๆเลยนี่ สังเกตมึง เอาออกบัดนอน ยุงสิครบเพิ่นแต่ก็บ่มียุงเนาะพี่น้อง โล่งเบิดพี่ผม <laughs> เหลียดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ น่าน่าเริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้ววะเฮ้ย ง่วงแล้ววะเฮ้ย ง่วงแล้ววะ เด้อ อีหลาง่วงแล้ววะนี่ เฮ้ย เฮ้ยวะ อ๋อคนน้อยๆก็อ๋อว่าบ่ บ่ บ่ คนน้อยๆก็อ๋อเพิ่นว่าอ้าวอ้าวอ้าวโชว์พุงอีกแล้วโชว์พุงอีกแล้วอ้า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 ว คนน้อยๆอยากโชว์พุงแน่นี่บ่เฮ้ย เฮ้ยหมาน้อยเอ้ยคนน้อยๆอยากโชว์พุงอันนี้บ่ เอาเลย เฮ้ย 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 ตอนนอนดินสิป้าจ่อยบ่ได้เอาแพรปกนะเอิกเพิ่นเลยพี่น้อง ถ้าลูกนอนเพิ่นนอนป้าจ่อยจังปกเพิ่นฮ้อนพี่น้อง เพิ่นฮ้อน เพิ่นฮ้อนไหนอันนี้ได้คนน้อยนี่ได้ อ๋อ นี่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 เห็นว่าเสือพ่อบุญนี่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 แนมเสือพ่อบุญนี่กินฮอดแล้วก็แนมเสือแล้วนี่ เฮ้ย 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 เอาละ วาย ใช่แล้วใช่ ใช่ เฮ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใช่แล้ว หืม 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 เฮ้ย อาจารย์เอ อาจารย์เอ ใช่แล้ว ฮะ ฮะ ใช่อุ้ยดิ่นน้ำลาย แล้วก็คือบดิ่นน้ำลาย ฝนสิตกแฮงว่าลูกบ่ ว่าลูกบ่ หืม หืม ไอ้ เอ้ย เอ้ยให้นอนอยู่ดุมมันให้ว่ามื้อนี้บ่ บ่ นอนอยู่เจ้งไงนอนอยู่เจ้งกันลิ้นก็แล้วก็แล้วบ่ลูกบ่ เอ้ย ไอ้ อุ้ย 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 หยุดก่อยไปสิหายได้นี่ สิหายได้นี่หยุดก่อยไปสิหายได้นี่ อ๋อ เอ้ยอ่าอ่าไม่จ่อยก่อนอย่าโชว์พุงลูกอย่าโชว์พุงเฮ้ยดึงแต่เสือโชว์พุงให้มึง มึงอ่ะนี่ วะ ตัวน้อยๆก็สิโชว์พุงบ่นี่บ่ บ่ หืม ฮะฮะ โชว์พุงอีกแล้ว อ่ะ เฮ้ย ใช่แล้ว หืม เฮ้ย อ่ะเฮ้ย ใช่ ใช่แล้ว ใช่ ใช่ เฮ้ย นอนไหม อยากนอนดินซื่อ อยากให้แม่ก้อยดินซื่อบ่ลูก งอดมันอยากไม้พี่น้องต้องสังเกตมันเรื่อยๆเนาะ เฮ้ย อาจารย์เอ๋ ดีกันดีกัน จ้าเอ๋ เฮ้ย ฮะ สิฮอดพ่อบุญบ่ บ่ เฮ้ยบัดเราโทรมาตัวบัดนอน บัดเราโทรมาบัดนอน บ่ เฮ้ย มาเด้อ ว้ายอะตะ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  บิดคิงเพิ่น บ่ยืดบ่ยืดให้สูงบ่ลูกบ่ ยืดให้สูงบ่ เฮ้ย ไหน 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 เฮ้ยอันนี้คือให้เพิ่นนอนดินพี่น้องเนาะให้เพิ่นให้เพิ่นนอนดีๆแล้วให้เพิ่นนอนตะแคงข้างนั้นข้างนี้พี่น้อง เพิ่นเมื่อยตะแคงเพิ่นก็ง่ายเองเพิ่นนะเพราะว่าป้าจ่อยบ่ได้เอาอีหยังแบบหนุนดังเพิ่นเด้ ฟังเสียงเปออนแอดออนแอดบ่ลูก ใช้ลูกใช้พี่แม่จ่อยอยู่พี่ อยู่ตีนจ้ะพี่ อาจารย์เอ อยากนอนบ่นอนนอนใส่นอน ฮ้อนบ่ อีหล่าฮ้อนบ่ หึ หึ อีหล่าฮ้อนบ่ เฮ้ย ใช่เด้อ หึ หึ เมื่อคืนนี่ก็ตื่นพี่น้องอะเนาะตื่นตีสอง ใช่ลูกใช่ ตื่นตีสองจนฮอดตีสี่ เพิ่นจังนอนพี่น้อง พอนอนตีสี่แล้วก็มาตื่นแปดโมงเช้าเดี๋ยวจะเท่าชั่วโมงนี้ก็ยังบ่ทันนอน ตื่น แปดโมงเช้าก็จนตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วบ่ลูกบ่ อีหล่าก็ยังบ่นอนบ่ บ่ลูก เฮ้ย บ่ เฮ้ย ไถ ไถลูก หึ ฮะเสียงยังโอ้เน่โอ้เน่น่ะ ใช่ใช่อีหล่าอยากลงมาสั่งมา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 พี่จอยอุ้มลงมา ลงมา โดยโดยลูกโดยโดยโดย อีหล่า ย่าเลย ย่าให้แม่กวยเลย บ่ อีได้อยากลงมาลูกบ่ ลอยก่อนไหม ลอยก่อนแม่เสียวลงนี่ ลอย ลอย หยุดกวยนะ โอ้โดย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 เดี๋ยวแม่อุ้มลงลูก อีได้อยากลงบ่ อืม อ่ะเสียงยังเอาแน่เอาแน่น่ะเสียงมันหาพี่น้อง เฮ้ย เสียงก้อมได้นี่ เสียงก้อมเจ้าได้นี่ แย่ เออ แย่ <laughs> มื้อนี้บ่ออปานใดมื้อนี้บ่ เมื่อยออแล้วบ่ เมื่อยออเมื่อคืนนี่ว่าลูกบ่ เปิดไพ่แม่นกันหัวหยามหยามพี่น้องเลยเนาะ ตอนตีสองป้าจ่อยก็ง่วง นอนพังจ้ะเพิ่นไห้แม่นอุ้มเพิ่นว่ะ เพิ่นก็บ่ได้ไห้จบเจือพี่น้องเลยแต่ตื่นมันอยากนอนเลยซื่อเนาะ บ่แดดคักกะดีอันนี้ แดดคักอีดีอันนี้เนาะ แดดคักอีดีนี่ ทางรถพอบุญแห้งแล้วแดดคักอีดีอันนี้ ใช่แล้ว อ่ะแม่จ่อยตุ๊ดเด้อจ้ะ ตุ๊ดเด้อจ้ะ ตุ๊ดเลย เออ เออ อยากให้หมูก้อยอันนี้ ว้า คือจิให้ให้มึงเด้มื้อนี้เด้ ว้ายโอเคโอเคโดยโดยโดยลงมามามาแม่อุ้มมา น่าย่อยเลยค่ะน่าย่อยเลยเบิ่งเบิ่งแม่เอากระดาษมาให้กันเด้อเฮ้ย คนอีหยังอันนี้ บ่ แนวว่ามักก็บ่เอานี่ คนน้อยๆนี่ฮะ
ขวดนี่มันใหญ่เขาก็อยาก
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ดูดพี่น้องไงอันนี้ เปลี่ยนให้ใหม่ มักอะไรเอาอันนั้น หัวเราะ เฮ้ยพี่ลูกพี่พี่ แนมหน้าผ้าคักแท้นะ วะ แนมหน้าผ้าคักแท้ดีนี่วะ เอ้ย กินแต่นอนนะลูกเด้อ กินแต่นอนนะลูกเด้อ แมลงพอบุญมาเด้อแมลงนี่เด้อ ตื่นถ่าเด้อเด้อ <laughs> ถือถ่าซื้อมือบ่เด้อ หัวตื่นมาหัวแอะแอะเอ้าตัว เป็นไปสั่งนี่วะ ตีสองให้กินนมนะบัดบ่นอน ดิ่นดอกไผ่แย่อยู่ เฮ้ยว่ะ ว่ะ เนี่ยมึงหน้าพายันจะพาให้บ่นะ บ่ บ่ เอ้ย <laughs> แนวหน้าละสาว <laughs> ฮัลโหล แนวหน้าละสาวคักแท้ เฮ้ยเบิ่งไม่เสร็จไหน ฮะ อืเอากระดาษเช็ดถิ่มโลดเอาแพรเช็ดเดี๋ยวมุดตึก ง่วงนอนนะอยากลังนอน โอเค พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อมื้อนี้ก็ถ่ายลูกสาวให้มึง ตอนเช้าๆพี่น้องก็บ่เช้าแล้วสวยแล้วเนาะแต่มื้อนี้ก็แหลดป้าโตพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าจ่อยพาไปมึง แล้วก็บ่ได้แหลดขนาดนี้พี่น้องเนาะ ฝนตกลิ้นโอ้บาดเพิ่นแหลดกะ แหมเพี้ยๆพี่น้องเนาะ โอ้ เออตะ ตากผ้าก็คือสีแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยสำเร็จแบบนี้เนาะ เข่าตรงไห้ตรงหน้าก็เขียวพี่น้องเลยพวก เพราะว่าอัน มันแดดซี่กับซุกใบได้พี่น้องเลยเข่าเนาะ อู้ตะ ฮ้อนนะดีรอพี่น้องเลยเนาะ โอเค พี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยพี่น้องเลยเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะป้าจ่อยก็ขอบคุญขอบคุณหลายหลายเด้อไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยกล่าวคำว่าสบายดี โอ้มือตาจะบ่เห็นหุ่งพี่น้องเลยเนาะแหลดแฮงเนาะแหลดกล้าเนาะ ว่าออกไปข้างนอกต้องใส่แว่นตาลำนะถึงจะออกได้พี่น้องเลยเนาะ แน่แบบ มือตาบ่เต็มหน่วยเนาะไปแล้วพี่น้องเลยกล่าวคำว่าสบายดี